Checklist ที่อยากทำให้สำเร็จในปีหน้าจริง
ยังไม่ซ้ำก็
ๆ อยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆครับ
ให้ซานตาคลอสเป็นของขวัญตัวเอง
อยากไปเที่ยวต่างประเทศที่ที่ทุกคนในกลุ่มลงความเห็นกันว่าอยากไปด้วยกันครับ เพราะว่าอยากไปใช้เวลากับเพื่อนๆที่ต่างเมืองด้วยครับ
สนใจไปกับข้าวตังไหมข้าวตังบอก
ครับ
อันนี้ไฟบังคับครับ
ให้กับ ถ้าเราได้เป็นซานต้าใช่ไหมครับ
มีในทีมนี้อย่างน้อยต้องมีเฟิร์สมีข้าวตังก่อนอยู่แล้ว
ขวัญ
แล้วก็สมาชิกอื่นๆอาจจะตามมาไม่ว่าจะเป็นมิกซิลดีเอิร์ธหรือใครก็ตามที่มีใจอยากจะไปกับเราครับ
ทุกๆคนที่ที่เรารักแล้วเขา เอ่อ ให้ทำไมใช่ไหมครับ
ช่วงนี้ก็ได้ค่อยได้พักผ่อนหรือว่ายังไง
ถ้าไม่ ให้กับใครก็ให้ให้ทุกคนที่เรารักแล้วก็ที่ที่เขาก็รักเราครับ
เอ่อได้พักผ่อนครับแต่ว่าเหมือนกับด้วยตารางงานด้วยคิวงานมันทำให้เราไม่สามารถเที่ยวได้บ่อยนัก หรือว่าถ้าเที่ยวเนี่ยอาจจะต้องเป็นแบบใกล้ๆแบบทะเลภูเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้คำอวยพรแล้วกันครับหมายถึงว่าให้ความหวังดีให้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 เจอแต่สิ่งดีๆครับ
เราอยากจะแบบมีเวลาว่างสักห้าวันเจ็ดวันไปเที่ยวต่างประเทศบ้างไปเที่ยวแบบเที่ยวไกลๆแบบพักผ่อนจิตใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
Happy ตลอดปี
งั้นปีหน้าขอให้ได้พักผ่อนนะ
ครับผมก็ Happy New Year นะครับขอให้ทุกคน
ตอนนี้ก็ได้พักผ่อนแล้ว
ก็
ขอได้เที่ยวขอได้เที่ยว
ขอให้ปีใหม่ปีนี้มีความสุขมากๆ
ใช่ครับปีหน้าขอให้ได้ไปเที่ยวนะครับ